สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้ก็ รถลำโพงใกล้ติดตั้งแล้วครับ
อันนี้ยก
ฮะ
ตัวไหน อันไหน
ตั้งตัวตั้ง
ตั้งฟังเนี่ย
ตั้งขึ้น
ตัวที่ตั้งแม่นเนี่ยตั้งนะ บ่แม่น
อยู่ขึ้นดีปะ
จ้า
บอสตัวไหนมาเบิ่งเขาบอกก่อน ไม่ได้เป็นไม่ได้เอาลงได้
นี่ครับ ระบบไฮดรอลิก เดี๋ยวสิควบคุมโดย จานโดร้อยเมีย <laughs> นี่แล้วจักหน่อยผมสิไป
งานไฟหาได้บ่ล่ะ
จักหน่อยสิไปจองพื้นที่ครับ
งานไฟหาเลยครับเดียว
จองพื้นที่ <laughs>
ตั้งเวลาเขาตั้งขึ้นมาเขาต้อง
เนี่ย
เขา
เรียนรู้งานโดยจานโดครับ
ของน้ำ
อยู่ไปข้างหน้าเลย
เอาก่อน
เอาเจ้ายก ออกมา
ค่อยๆนะ
มาเลย
ค่อยๆได้อย่ายกเลยนะ
ควรแล้ว
เวลาเขาเอาลงมันบ่เวลาเขาดำลงมันบ่เขากดมาครับพี่ตัวนี้ตัวเปิดตัวเปิดฟ้าจังค่อยๆค่อยๆอย่าไปยกแห้ง
ค่อยได้ค่อยได้
ไปเลย ดันเขาในดันเขาในหารถ ดันไป
เอา
ดันไป
เอา
ดันไป
ดันไปอีก
ยืนขึ้นยืนขึ้นค่อยที่ลูก เออ ดันไป
ดันดันอีก ดันอีกดันอีก
ให้มันขึ้นซ้ำนี่
เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วประมาณนี้แหละ
อันนี้มันจะฉีกฉีกแล้วมันจะฉีกเวลาลงเวลาลงเวลาลงเขาลงซ้ำนี่ค่อยๆเวลาลงที่สุดแล้วเขาดำลงที่สุดน่ะเราค่อยๆ มันจะเลียนเบิดลงเองตอนลง
โอ้ พนักงานใหม่อ่ะ
โอ้
ไปไปไป
เคย
จ้างลำโพงใหม่อ่ะ แผนกติดตั้ง
เดี๋ยวครับลองเบิ่งตัวอย่าง
โอ้ย ตัวควบคุมไฮดรอลิกทั้ง เบิดครับนี่
ไปซ้ำนี่ละเวลาน่ะมันจะแล่นลงเวลาใครอยู่สุดมันจะแล่นลงมันหนัก เป็นรอยมันแห้งขึ้นแห้งขึ้น
โอ้ แจ๋วแจ๋วจานโด นี่ล่ะบัดนี้
ไปได้ไปได้
มา การตั้งตู้ ลำโพงแต่ละข้าง แล้วลำโพงแต่ละข้างเรานี่สิมีบีม อยู่ทั้งเบิด ข้างละ6ตัวนะครับ นี่ครับ ตั้งไว้ตั้งไว้ปึ๊บ โอ้ มือใหม่คือสมูทใช่ปะ โอ้ พอจาน
เคยขับเชฟเนาะ
จะอ้วนแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาลงเต้นะมั้ง เต้ติดเกียร์มัน
เดี๋ยวอันใส่ตีนเป็ดก่อนพ่อ
เป็ด
มันยังเสียวโลกอีก ขอโทษ คือเป๊ะใช่ปะ นะครับฝั่งนั้นก็ ยกแล้วครับ เอาคือดังสั่น
ตั้งต่ำ
ตั้งต่ำ
ต่ำอยู่ต่ำ คือ10 ล้อสมัยเก่า
<laughs> ครับทีมไฟ
รอบ
ฝั่งนี้ใกล้แล้วแล้วเหลืออีกไฟบานพับ2หลอด
รอบต่ำ
แล้วก็สิเดินระบบสาย เอาฝั่งนี้คือบ่ขัน
หลายบ่
นี่
คือจังตู้หวมหนาลง
บ่
คือจังตู้หวมหนาลง
ได้เด้เดี๋ยวเสียงมันบ่ได้เด้ เร่งดีเร่งดี
เออ เสียงบ่ได้เด้ครับ
เร่งบ่ได้เด้ครับเร่งดีๆเด้ครับ
หวมหนาลง มันแม่นอยู่ดอก เอาขึ้นอีกจักหน่อยซะ เดี๋ยวมันก็ยังถูกงวมหนาลงนี่ล่ะแม่น เออเอาขึ้นซะ ตู้มันงวมหนาลง
นี่ครับตอนนี้ตั้งแล้วลำโพง <laughs> วันนี้เต็มระบบแท้แน่นอนครับ ระบบไฟเวที ฉาก แสงสีเสียง จอ LED มื้อนี้เต็มระบบแน่นอนครับ ที่ฉะเชิงเทรานะครับ พี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจกันครับ มื้อนี้โอ้โหบอกเลยว่า สถานที่กว้างมากๆนี่ครับ ลานปูนพร้อม นี่ โอ้สถานที่งามครับ มื้อนี้อย่าลืมครับพี่น้องครับ ผม สามารถชมไลฟ์สดได้ในเพจ น่าจะไลฟ์ เกือบซุมื้อครับ ช่วงนี้ เพราะว่า แอดมินใหม่เข้ามาแล้วจารย์อาร์มกับจารย์เอ็ม เสี่ยอาร์มกับเสี่ยเอ็มนะครับไทยรถแห่นี่ครับ ฮะ หมดแล้ว <laughs> งบหมดแล้ว <laughs> งบหมดแล้ว นี่ครับฟังนั้นแล้วเดี๋ยวฟังนี่จารย์แม็กเล่าขึ้นผู้เดียว จะแล้วครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวตอนเอาขึ้นแล้ว เบิดเกือบซุเอ้ย เกือบเบิดซุอย่างเดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ